นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอโอกาสพระเถระแสดงธรรมครับ ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่คุณโยม ทุกคนโยม นั่งตามสบาย วันนี้ก็มีหัวข้อธรรมมาสนทนากันเล็กๆน้อยๆ คือ อาตมาเคยได้ยินคำถามของคนคนคนหนึ่งเดียว เขาถามกันเองนั่นแหละเป็นฆราวาสกับฆราวาสเขาถามกัน เขาถามกันว่า คนเราเนี่ย เกิดมาทำไม อาโยมเดี๋ยวจะลองมาถามโยมดูว่า คนเราเนี่ยโยมเกิดมา เกิดมาทำไม เคยถามตัวเองไหม เกิดมาทำไม อ่าแล้วโยมมีคำตอบให้ตัวเองไหม อ๋อโยมมีเอาโยมมีว่าอย่างไรโยมนี่ถือว่าเป็นการสนทนากันโยมไม่ใช่การเทศน์ อ๋อเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม อ๋อไม่คนอื่นเห็นนี่มีเห็นเพิ่มเติมอะไรไหม ไม่มีนะโยม อืม ก็โอเคโยมก็ก็ถือว่าก็ถูกอยู่โยม ก็ถูกอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ประเด็นที่อาตมาจะกล่าว ถ้าอาตมาจะตอบแบบนี้เลยโยมว่า คนเราเกิดมาเพื่อ แสวงหา นะ โยมว่าจริงไหม แสวงหาอะไร คนเราเกิดมาเพื่อแสวงหาสามสิ่งพระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ แสวงหากาม ข้อที่หนึ่ง แสวงหาภพ ข้อที่สอง ข้อที่สามคือแสวงหาพรหมจรรย์ นี่นี่คือการแสวงหา แสวงหากามแสวงหาอย่างไรโยมแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆที่ น่าใคร่ น่าพอใจ ฉะนั้นคำว่ากามซึ่งแปลท่านแปลว่าความใคร่ หรือว่าความอยากตัวตัณหานั่นเองก็เรียกว่ากาม แสวงหาอย่างไรโยม อ่าท่านก็กล่าวไว้ว่า กามในที่ท่านบอกว่านี่การแสวงหาทรัพย์สินเงินทองแสวงหาบุตรภรรยาแสวงหาบ้านแสวงหารถเหล่านี้เป็นต้นนะโยม เป็นกาม อ่าเป็นกาม โยมได้แสวงหากันไหม แสวงหากันเนาะ ทุกคนแสวงหาโยม อ่าแสวงหากามแสวงอะไรแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง แสวงกันไหมแสวงหาแสวงหาบ้านไหมแสวงเราแสวงหารถกันไหมแสวง นี่ถูกไหมพระเจ้ากล่าวถูกนะ เราแสวงหากัน นี่เป็นเพศที่หนึ่งนี่โยม แสวงหากัน บางคนก็ได้ตามปรารถนาบางคนก็ไม่ได้ ตามปรารถนา แล้วแสวงหาภพล่ะ อันนี้จะพูดถึงการแสวงก่อนจะยังไม่พูดผลที่ตามมานะโยมนะ อย่างการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ไหม สอนไว้เนาะอ่า อย่างแสวงหาทรัพย์สินเงินทองอ่าทำยังไงถึงจะรวย นี่พระพุทธเจ้าก็สอนไว้นะ โดยที่โยมไม่ต้องไป ใช้เครื่องรางอะไรๆเลย จะมีพระบางรูปท่านจะทำเครื่องรางออกมา อาจจะเป็นแหวนเป็นกำไลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่แล้วทำให้รวย โยมเชื่อไหมโยม ไม่เชื่อเนาะ ในที่เราในฐานะที่เราเป็นคนที่นับถือพุทธศาสนาโยม พุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นนะ ไม่ได้สอนเลย เอาอยากรวยทำไงเอาขยันใช่ไหมโยม ขยัน ขยันอย่างเดียวไม่พอพระพุทธเจ้ายังต้องให้รักษาด้วย เอารักษาอย่างเดียวก็ยังไม่พอต้องให้รู้จัก คบเพื่อนที่ดีด้วย เอาคบเพื่อนที่ดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักใช้จ่าย ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปไม่ฝืดเคืองเกินไป ที่ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่อย่างพอเพียงนั่นแหละโยม เนาะในพระพุทธเจ้าสอนนะ สอนให้เราแสวงหา แต่ไม่ได้สอนให้เราไปหาด้วยการอ้อนวอนหรือ รอโชคชะตา นี่พระพุทธเจ้าก็สอนไว้อย่างนี้ แล้วจะมีผลตามมาอีกทีว่าผลของการแสวงหาเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วอย่างที่สอง แสวงหาภพ ภพคืออะไรโยม รู้ไหม เอาโยมข้างหลังภพคืออะไร อ่าไม่ภพเนาะ ภพก็แปลตามคำว่ามีความมีความเป็นหรือว่าความเกิดขึ้นนะโยมชื่อว่าภพ เราแสวงหากันไหมแสวงหาโยม อ่าโยม สมมติว่าโยมมาทำบุญทำทานเนี่ยโยมอยากไปไหนโยม อยากเกิดเป็นอะไร อยากไหม ฮะ ไปนิพพานอ๋อ นี่แสวงหาความไม่เกิดเนาะ อืม เห็นไหมเนี่ยก็ตกอยู่ในข้อการแสวงหาเหมือนกันตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแสวงหา อันภพในที่นี้โยมภพแปลว่าความมีความเป็นหรือว่าความเกิดขึ้นนั่นเองก็มีสามอย่างกามภพ รูปภพอรูปภพ ภพของเราเนี่ยเรียกว่ากามภพ นะ รูปภพกับพวกที่เขาเจริญสมาธิเราได้ฌานไปเกิดเป็นพวกพรหม รูปภพนี่ นั่นแหละเขาเรียกว่าภพเราก็วนวนวนเวียนอยู่ใน สามสิบเอ็ดภูมินี่เดียว เรียกว่ามีเป็นภูมิ นะ เป็นภูมิมีสามสิบเอ็ดภูมิ แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนี้จนหาไม่ได้เลยว่า วนเวียนมานานเท่าไหร่ หาไม่เจอเลย อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า สงสารเนี่ย ของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกลางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ เบื้องต้นเบื้องปลาย ใครๆก็ไม่สามารถรู้ได้ รู้ไม่ได้เลย บางคนก็สงสัยนะว่าเราเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เห็นเขาถามกันนะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพุทธก็สงสัยกัน บางครั้งก็เขาเรียกว่ามาโต้กัน แต่ละศาสนาศาสนาว่ามีความเห็นว่าอย่างไร บางศาสนาก็บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง บางศาสนาก็บางลัทธิก็บอกว่าเกิดขึ้นเองมาแบบลอยๆอยู่ดีๆก็เกิดขึ้น แต่ศาสนาพุทธสอนว่ายังไงโยม เราเกิดมาจากอะไร เกิดมาเกิดจากกรรม อ๋อเกิดมาจากกรรมของแต่ละคน ก็ถูกอีกเหมือนกันโยม แล้วเหตุที่ให้เราทำกรรมคืออะไร ก็คือมันจะมีในอย่างแสวงหาใช่ไหมไอ้ตัวแสวงหาเนี่ยมันมีเหตุให้แสวงหาด้วยนะ ตัวอะไรเป็นเหตุให้เราแสวงหา ตัวที่เป็นเหตุให้เราแสวงหาท่านเรียกว่า ตัณหา ตัณหาเพราะตัณหามีจึงมีการแสวงหา ถ้าเราไม่มีตัณหาก็ไม่มีการแสวงหา งั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตัวตัณหาเนี่ย เป็นตัวเหตุ ให้เราแสวงหา แสวงหากาม แสวงหาภพ แล้วก็แสวงหาพรหมจรรย์ พรหมจรรย์คืออะไร พรหมจรรย์นี่มีหลายความหมายมากเลย การให้ทานท่านก็ว่าเป็นพรหมจรรย์ การรักษาศีลก็เป็นพรหมจรรย์ เหล่านี้เป็นต้นอยู่ แต่พรหมจรรย์การแสวงหาพรหมจรรย์ในที่นี้ ท่านหมายเอา ทิฏฐิพรหมจรรย์ แสวงหาทิฏฐิ มีไหม <laughs> ในนี้มีใครไม่มีทิฏฐิบ้างไหม มีทิฏฐิกันทุกคนนะอาตมาว่าทุกคนนะโยมที่ยังเกิดมีทิฏฐิ อ่านี่ก็แสวงหาทิฏฐิ เช่น โลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง โลกมีที่สุดหรือไม่มีที่สุด สรีระ ชีวะกับสรีระ เป็นอย่างเดียวกันหรือว่าคนละอย่างเหล่านี้เป็นต้นอยู่ เนี่ยเป็นลักษณะของทิฏฐิ โลกนั่นหมายถึงอะไรบางคนว่าโลกเที่ยง มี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 สมัยหนึ่งนะมีพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดมีความคิดมาว่าเออเราต้องไปถามพระพุทธเจ้าแล้ว ว่าโลกเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง โลกมีที่สุดหรือว่าไม่มีที่สุด ไอ้ชีวะ กับสรีระมันเป็นอย่างเดียวกันหรือว่าคนละอย่าง ก็เกิดความคิดแบบนี้นะ จะไปถามพระพุทธเจ้า วันนี้ต้องถามให้ได้ ถามให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ถ้าพระพุทธเจ้ารู้ก็ให้ตอบว่ารู้ ไม่รู้ก็ตอบว่าไม่รู้ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตอบจะสึก เอาแบบนี้เลยโยมจะสึกเลย นะถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตอบ ถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าจะตอบไหม อาโยมถ้ามีใครไปถามพระพุทธเจ้าว่า โลกเนี่ยหมายถึงขันธ์ห้านะมันเป็นคำว่าโลกเที่ยง หรือว่าโลกไม่เที่ยงเนี่ยหมายถึงขันธ์ห้า แล้วไปถามพระพุทธเจ้าอ่ะ คิดว่าพระพุทธเจ้าจะตอบไหม แน่ไหมโยมเขาก็มีพื้นฐานนะ <laughs> เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ตอบเลย ปัญหาสิบอย่างที่พระพุทธเจ้าไม่ตอบ คือโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด สรีระกับชีวะเป็นอย่างเดียวกันหรือว่าคนละอย่างอะไรประมาณนี้ มีอยู่สิบอย่าง เนี่ยถ้าถ้าคำไปถามคำถามแบบนี้พระพุทธเจ้าจะไม่ตอบ งั้น คนนั้นที่ไปบอกพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตอบเดี๋ยวจะสึก แหมขึ้นคำเด็ดขาดเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยถามมาอ้าว นี่พูดภาษาบ้านเรานะโยมนะ ไอ้ตอนที่มาบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าเชิญชวนให้มาบวชเหรอ พระพุทธเจ้าไม่ได้ชวนให้มาบวชใช่ไหม อ่าแล้วไอ้ตอนที่มาบวชแล้วมาบอกว่าพระพุทธเจ้าหรือว่าจะมาบวช เพื่อที่จะให้พระพุทธเจ้า มาตอบเออถามปัญหาแล้วก็มาตอบปัญหา พระรูปนั้นก็บอกว่าไม่ใช่ อ้าวถ้าไม่ใช่อย่างนั้นจะมาอ้างคำนี้ได้ยังไง จะมาทวงคำนี้ได้ยังไงใช่ไหม เหมือนเราจะทวงอะไรใครสักอย่างจะมีอยู่สองอย่างใช่ไหมโยมหนึ่ง ของที่เราให้เขายืม กับของที่เราไปยืมเขามา ใช่ไหม สมมติว่าใครมายืมเงินเราเนี่ยโยม นานแล้ว เราก็ต้อง ทวงใช่ไหม เดี๋ยวอาทิตย์สองอาทิตย์มาให้เอาเป็นเดือนก็ไม่ให้เป็นปีก็ไม่ให้หลายๆปีบางคนก็ยังไม่ให้ เราก็ต้องทวงเพราะเขายืมของเราไป ใช่ไหมอืม แต่ในกรณีนี้โยม อันนี้ มันไม่ใช่การยืมไปทวงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยไม่ตอบ ท่านอุปมาเหมือนเหมือนกับ คนบางคนเนี่ย ตัวเองโดนยิงด้วยลูกธนูเนี่ยโดนยิงด้วยลูกธนู ก็มีญาติมิตรสหายเขาก็ไปหาหมอคนที่มีความชำนาญในเรื่องการผ่าตัดเอาลูกธนูออก ลูกธนูนั้นอาบยาพิษด้วยนะ ในการอุปมาของพระพุทธเจ้าแต่อาตมาจะใช้ภาษาบ้านๆเรานะ เนี่ยไอ้คนนั้นโดนพอถูกธนูยิงโยม ก็บอกกับหมอหรือบอกกับญาติว่า ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่า คนที่ยิงนั้นเป็นใคร ว่ามันเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าเป็นพ่อของนายกหรือว่าเป็นสวสจหรือจะเป็นไอ้พวกสสหรือว่า เป็นข้าราชการตำรวจทหารเป็นหมอเนี่ยถ้ายังไม่รู้เนี่ยโยมจะไม่ให้เอาลูกธนูที่อาบยาพิษนี้ออก ต้องไปสืบมาให้ได้ว่ามันเป็นใคร ผิวสีดำหรือว่าผิวสีขาวหรือว่ามีสองสี ไปสืบมา ชื่ออะไร นามสกุลอะไรพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร อยู่บ้านอะไร ตำบลอะไรอำเภออะไร อยู่บ้านทรงไทยหรือว่าอยู่บ้านทรงโมเดิร์นประมาณนี้ ต้องรู้ให้ได้ถ้าไม่รู้ ไม่ยอมให้เอาลูกศรออก เป็นไงโยม ถูก ถูกต้องโยม ตายเปล่า ไม่มีประโยชน์โยม ฉะนั้น ทิฏฐิแบบนี้จึงเป็นทิฏฐิ ที่ไม่ เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ไม่เป็นไปเพื่อความดับ ไม่เป็นไปเพื่อคลายความกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงไม่ตอบ ไม่ตอบคำถามนี้นะ นี่เป็นการแสวงหาพรหมจรรย์ที่เรียกว่า ทิฏฐิพรหมจรรย์ และพระพุทธเจ้าให้ทำอย่างไร ท่านสอนวิธีการดับทิฏฐิ จะดับทิฏฐิพวกนี้ได้อย่างไร จะดับทิฏฐิพวกนี้ได้ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด อ่า คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนะโยม ดับกามราคะไอ้ดับกามเนี่ยโยมกามราคะเนี่ย ดับด้วยอะไร โยมข้างหลังว่าไงดับได้ไงดับกามราคะ ดับด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ด้วย อนาคามีมรรคโยม พระอนาคามี ถึงจะสามารถดับกามราคะ หรืออารมณ์ของกามได้ ฉะนั้นพระอนาคามีดับกิเลสได้สองอย่างเรื่องของกามกับเรื่องของ กามกับโทสะ ฉะนั้นเราจะดับ กามราคะได้ด้วย อนาคามีมรรค มรรคเกิดขึ้นครั้งที่สาม จะดับความเห็นผิดได้ด้วย มรรคไหนโยม ดับด้วยโสดาปัตติมรรคโยม มรรคแรก เพราะว่าพวกเรายังมีความเห็นผิดนะมียึด อันนี้เราลูกเราสมบัติเรา ยึดของเราเป็นสกายทิฏฐิยึด เนี่ยเราสามารถดับได้ด้วย โสดาปัตติมรรค เราจะดับความแสวงหาภพ ด้วยมรรคไหน น่ามรรคไหน แสวงหาภพนี่เป็นภวะตัณหา เป็นตัณหาขั้นละเอียดดับด้วยมรรคไหนโยม ดับด้วย อรหันตมรรค พระอนาคามีก็ยังละกิเลสขั้นละเอียดไม่ได้นะตัวภวะตัณหาใช่ไหมโยม ความยินดีนี่โยม แล้วถ้าจะดับ อะไรมันมีสามอย่างใช่ไหม เออถูกต้องแล้วครบแล้วโยม <laughs> ดับความเห็นผิดได้ด้วยโสดาปัตติมรรคดับกามราคะด้วยอนาคามีมรรค ดับภวะ การแสวงหาภพเนี่ยได้ด้วยอรหันตมรรค นี่โยม นี่คือการดับของ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ทำไมถึงต้องดับ อืมอันนี้มาพูดผลของการแสวงหาโยม การที่เราจะแสวงหาอย่างโยมบอกว่าแสวงหานิพพานไหม นิพพาน การแสวงหามรรค มรรคนี่คือการแสวงหาพรหมจรรย์เหมือนกันนะอย่างคำว่าพรหมจรรย์อาจจะหมายถึงคำสอนหมายถึงอริยมรรคมีองค์แปด นะ ตอนนี้เรากำลังแสวงหา นิพพานคือความดับ ความพ้นทุกข์ ถามว่าทำไมถึงต้องแสวงหาอยู่ แล้วทำยังไงเราถึงจะแสวงหาเจออยู่ ก่อนอื่นโยมก่อนที่โยมจะแสวงหาโยมต้องเห็นโทษ เห็นคุณ แล้วก็เห็น ข้อปฏิบัติ เราเห็นโทษอย่างเช่นกามตราบใดที่เรายังไม่เห็นโทษของกาม เราก็จะไม่แสวงหาความดับกามใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องเห็น โทษ เห็นคุณ มีคุณด้วยนะบางที่ท่านเรียกว่ากามคุณ โทษของกามพระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้มากมายหลายอย่าง เช่น การแสวงหาใช่ไหม บางคนนิยมแสวงหาทรัพย์สินเงินทองด้วยความขยันหมั่นเพียร ตากแดดตากฝนตากลม ขยันหาเพราะนั้นถามว่าเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์โยม เป็นทุกข์นะการแสวงหาก็เป็นทุกข์ แสวงหาได้มา ก็เป็นทุกข์ ทุกข์จากอะไรทุกข์ที่จะต้องรักษาสิ่งนั้น แต่ถ้าแสวงหามาแล้ว ไม่ได้ เป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ อย่างอาตมาเคยเป็นพ่อค้าอยู่ บางวันขาย ขายดีขายของดีได้เงินมาเยอะโยม เป็นทุกข์ กลัวคนจะขโมย กลัวคนจะขโมยเงินโยมโอ้โหจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนห้องก็เป็นห้องแบบนี้ หาที่เก็บเงิน จะฝากไว้กับภรรยานั้นมีภรรยาด้วยก็ไม่ไว้ใจภรรยา ไม่เป็นบุคคลที่ไม่ไว้ใจใครนอกจากตัวเอง อาตมาก็เลยไปทำไง ซื้อตู้เซฟอยู่ เอาเงินไปใส่ ล็อก ซื้อซื้อตู้เซฟตู้เซฟก็ดันยกได้อีกคราวนี้ ต้องหาซื้อตู้เซฟหนักๆอีก เห็นไหมเป็นทุกข์ไหมโยมเป็นทุกข์ยิ่งทุกวันนี้เอาเงินไปฝากไว้ธนาคาร รอดไหมโยมคิดว่าจะรอดไหม บางคนไม่รอดนะโยม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่กี่วันที่ผ่านมาโยมมีโยมเขาส่ง ส่งไลน์มาให้อาตมา เขาบอกเดี๋ยวนี้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดขึ้นมาใหม่นะมันโทรกลิ้งเข้ามาเนี่ยเราไปรับแล้วเสียงมันเงียบๆไม่กี่วินาทีเท่านั้นแหละ เงินหมดบัญชีนะ มันมาแบบรูปแบบใหม่ อาตมาก็สงสัยโยมสงสัยโยมจะเข้าใจว่าอาตมามีเงินนะโยม โยมไม่รู้ว่าพระที่ไม่ไม่ได้รับเงิน ยิ่งพระที่นี่ไม่มีเงินนะโยมไม่มีเงินในบัญชีหรอกโยมอาตมาก็ไม่มีศูนย์บาท ฉะนั้นอาตมาเลยไม่กลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเวลานี้ ใครโทรมารับหมดแหละ นะนี่ทุกข์เพราะการรักษาเราได้มาก็รักษาพอไม่ได้ก็ทุกข์เห็นไหมบางคน ร้องห่มร้องไห้ ทุบอกคร่ำครวญว่าโหลงทุนไปแล้วค้าขายไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เศรษฐกิจเป็นอะไร บริษัทโรงงานก็ปิดห้างก็ปิด ปิดหลายสาขา อืมอย่างที่ สามปอนั่นแหละโยมปิด <laughs> นะปอแปลว่าปิดใช่ไหม นั่นแหละบางคนก็นั่นทุกข์ไหมโยมทุกข์ เพราะแสวงหาได้มาก็เป็นทุกข์ไม่ได้ก็เป็นทุกข์ เห็นไหมเกิดเหตุการณ์ที่เขาฆ่ากันทุกวันเนี่ยก็เป็นเพราะโทษของกามนะโยม อย่างบางประเทศที่เขาฆ่ากันเนี่ย ประเทศอะไรที่เกิดสงครามในเวลาเนี้ย เห็นไหม ฮะ อ่าพวกยูเครนก็ดีหรือว่าพวก อะไรอิสราเอลปาเลสไตน์อะไรพวกนี้นะ เนี่ยโยมนี่ก็เป็นโทษของกาม กามคือกามจริงๆก็คือความอยากนั่นเอง คือความอยาก ก็เกิดกับไปเข่นฆ่ากัน ใครที่น่าสงสารที่สุดโยมบางครั้งทำไมเห็นก็สะเทือนใจนะ พวกเด็กๆโยม อดอาหารร้องห่มร้องไห้พอเขาไปแจกอาหารก็แย่งกันเป็นกลุ่มเป็นกอง เกือบจะเหยียบหัวกันขึ้นไปยื่นกะละมัง อดอยาก นั่นคือโทษของกาม ฉะนั้นโทษของการแสวงหากามก็ดีโทษของการแสวงหาภพก็ดี หรือว่าแสวงหาพรหมจรรย์ก็ดีพวกนี้เป็นโทษนะโยม พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ เขาเรียกว่าเป็นการแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ เพราะอะไรจึงว่าไม่ประเสริฐ เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าโศกความเศร้าหมอง นี่เป็นการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ คนบางคนตัวเองก็มีความเกิด มีความแก่มีความเจ็บมีความตาย มีความโศกมีความเศร้าหมองอยู่ แต่ก็ยังแสวงหาความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ความโศก ความเศร้าหมองอีกท่านว่างั้น เพราะฉะนั้นการแสวงหาสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นการแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ แสวงหาทุกข์นั่นเองโยมไม่ประเสริฐชอบทุกข์ไหม ไม่ชอบทุกข์ใช่ไหมโยมคนทุกคนไม่ชอบทุกข์ แต่ก็แสวงหาทุกข์ ใช่ไหมแสวงหาทุกข์เหมือนกัน ฉะนั้นการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ ก็คือการแสวงหา พรหมจรรย์ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด แสวงหานิพพานนั่นเอง นั่นชื่อว่าการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ วันนี้เราจะแสวงหาอริยมรรคได้อย่างไร ทำอย่างไรอริยมรรคถึงจะเกิด ที่บอกว่าเจริญอริยมรรคเจริญอริยมรรคเจริญอย่างไร ไอ้คำว่าเจริญนั่นหมายความว่า ทำอริยมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เรียกว่าเจริญ แล้วเราจะเจริญขึ้นได้อย่างไร หนึ่งโยม คบสัตบุรุษ เอามุ่งหมายสูงสุดเลยก็คือพระพุทธเจ้า ฟังธรรมจาก สัตบุรุษ แล้วก็โยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นี่โยมเป็นข้อที่จะให้เราเข้าถึง การเจริญ อริยมรรค เบื้องต้นปุปภาคมรรคก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง โยมต้องไปศึกษานะว่าเจริญอย่างไรปฏิบัติอย่างไรโยม ข้างล่างมีโยม สนใจไหมมีใครสนใจอยากไปเจริญอริยมรรคกันบ้างไหม ถ้าสนใจข้างล่างมีนะโยมนะ เขามีส่งอาหารฟรีมีปิ่นโต มีที่พักที่อาศัยให้ฟรี ครั้งก่อนนั้นอาตมาได้ยินอยู่ว่าพระท่าน เคยท้านะ ท้าที่วัดเขาเราลองมาปฏิบัติแข่งกันไหมเล่า สักสองสามชั่วโมง ท้าท้าวัดเขาแข่งกันพระที่วัดเขา อาตมาได้ยินนะอาตมาก็นึก พูดตรงๆนะตอนนั้นมันก็เกิดเหมือนมานะเกิดขึ้นหน่อยๆก็นึกขำในใจว่าแม่ โถท่านมันท้าแข่งปฏิบัติสองสามชั่วโมง ที่นี่เขาปฏิบัติอย่างน้อยก็หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมโยม ใช่ไหมโยมอยู่ข้างล่างใช่ไหม ปฏิบัติติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์นะโยม ยกเว้นเวลาหลับกับเวลาเผลอ บางคนปฏิบัติสองอาทิตย์สามอาทิตย์ บางคนเป็นเดือนเป็นปี ปฏิบัติกันไม่ใช่ปฏิบัติแค่ สองสามชั่วโมง นะโยมนะถ้ายังไงก็ลองไปดูโยมเจริญสติปัฏฐานสี่ ฝึกนี่แหละถึงจะชื่อว่าการแสวงหา ทางที่ถูก แสวงหาความดับทุกข์ เอาละโยมนี่ก็ สมควรแก่เวลาเนาะ ยังไงต่อแล้วคราวนี้ไม่ได้ปกติก็ไม่ค่อยได้แสดงธรรมนานนานแล้วโยมตั้งแต่ออกไปจากวัดเขา อ่านั้นก็หลังจากที่เราวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มาทำบุญให้ทาน มาฟังธรรม เมื่อเราได้ ทำบุญให้ทานแล้วฟังธรรมแล้ว ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีบุญแล้วได้ทำบุญแล้วสั่งสมบุญแล้ว ก็ควรที่จะแบ่งบุญให้กับ ญาติ ญาติของเราเขารู้ว่าเรามาฟังธรรมหรือว่ามาทำบุญให้ทาน เขาอาจจะมารอผลบุญดูแถวๆนี้ก็เป็นได้นะ ฉะนั้นเมื่อเรามีบุญแล้วเราควรที่จะแบ่งส่วนบุญให้กับเขา เดี๋ยวโยมว่าตามนะ เอาสั้นๆย่อๆอยู่ อิทังโน ยาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติของข้าพเจ้า ขอญาติของข้าพเจ้า จงมีความสุข สาธุสาธุสาธุโยมปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอขอขอความปรารถนาของคุณโยมนั้น จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโยมสาธุ เดี๋ยวรับพรเนี่ย สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ